ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge สถานที่ที่ความหลงใหลพบกับสมรรถนะ และทุกเรื่องราวของรถยนต์ถูกถ่ายทอดให้มีชีวิต ถ้าคุณรักรถที่ทรงพลังดีไซน์ไม่เหมือนใคร และเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ อย่าง 2026 Toyota Fortuner Modellista Modify นี่ไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไปแต่มันคืออสูรร้ายที่ถูกออกแบบใหม่ด้วยสไตล์ พลังและการอัปเกรดล้ำสมัยที่ผลักดันขีดจำกัดของ Fortuner ให้ก้าวไปอีกขั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางครั้งนี้จะเร้าใจสุดๆ Toyota Fortuner เป็นหนึ่งใน SUV ที่ครองใจแฟนๆ มาโดยตลอด โดยเฉพาะในตลาดที่ผู้คนต้องการความแข็งแกร่งและความอเนกประสงค์ ด้วยชื่อเสียงเรื่องความทนทานและสมรรถนะออฟโรดที่ไว้ใจได้ มันจึงเป็นตัวเลือกที่หลายคนยอมรับ แต่เมื่อผ่านการปรับแต่งโดย Modellista ซึ่งเป็นสำนักตกแต่งและสมรรถนะของ Toyota ความพิเศษจึงยกระดับขึ้นไปอีกขั้น Modellista มีหน้าที่เปลี่ยนรถที่ดีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นรถที่ดุดันสปอร์ตและมีเอกลักษณ์มากกว่าเดิม และ Fortuner 2026 รุ่นนี้ก็คือบทพิสูจน์ของแนวคิดนั้น เมื่อคุณมองครั้งแรกจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่การปรับโฉมเล็กๆ แต่เป็นการเปลี่ยนใหม่หมดจดด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ทรงดุดัน เคลือบสีดำเงาเสริมด้วยไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวกันชนหน้า Modellista ถูกออกแบบด้วยเส้นสายคมชัดช่วยให้อากาศไหลผ่านได้ดีขึ้น และเสริมเสถียรภาพขณะวิ่งความเร็วสูง ด้านข้างยิ่งทำให้คุณหยุดมองไม่ไหว ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วลายหลายก้านแบบทูโทนดำและเมทัลลิกมาพร้อมยางออลเทอร์เรนสมรรถนะสูง เสริมด้วยซุ้มล้อที่หนาขึ้นและสเก็ตข้างที่ช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตและเตี้ยลงเล็กน้อย ส่วนกระจกมองข้างราวหลังคาและกรอบตกแต่งต่างๆ เคลือบสีดำเงาให้ฟีลดุดันมองไปด้านท้ายคุณจะเห็นกันชนใหม่สไตล์สปอร์ต พร้อมท่อไอเสียโครเมียมสีท่อสปอยเลอร์หลังและไฟท้ายเลดแบร์บรมดำที่ลงตัวกับโทนเข้มของตัวรถ ภาพรวมคือ SUV ที่ดูหรูหราสปอร์ตและแฝงความพรีเมียม เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารความหรูหราก็ยังคงอยู่เบาะนั่งหุ้มหนังนัปป้าพรีเมียม เย็บด้วยด้ายตัดสีติดโลโก้ Modellista บริเวณพนักพิงศีรษะแดชบอร์ดตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมปัดเงา หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเชื่อมต่อเต็มรูปแบบมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12 นิ้วปรับแต่งได้ตามโหมดการขับขี่มีกราฟิกเฉพาะในแต่ละโหมด เพิ่มความพรีเมียมด้วยไฟแอมเบียนรอบห้องระบบเสียง JBL 14 ลำโพงแท่นชาร์จไร้สายและเบาะระบายอากาศทั้งแถวหน้าและแถว 2 ด้านระบบความปลอดภัยมากับ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศา ส่วนพลังใต้ฝากระโปรงก็น่าสนใจไม่แพ้กัน Fortuner Modellista 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร remap ใหม่ให้กำลัง 250 แรงม้า และแรงบิด 550 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดสำหรับสายเบนซินก็มีตัวเลือก V6 ขนาด 3.5 ลิตร ให้พลังประมาณ 300 แรงม้าทั้งคู่ถูกปรับจูนมาเพื่อการตอบสนองที่ดีขึ้น อัตราเร่งนุ่มนวลและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ในด้านออฟโรดก็ยังไม่ทิ้ง DNA ดั้งเดิมมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นสูง โหมดการขับบนพื้นผิวต่างๆ Diff Lock และระบบช่วยลงทางชันช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive ปรับตัวตามสภาพถนนทำให้วิ่งบนไฮเวย์ก็สบายแต่ลงเส้นทางทุรกันดารก็เอาอยู่ เสียงเครื่องยนต์ที่ได้จากท่อไอเสีย Modellista ก็ดุดันขึ้นให้ความเร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense 3.0 มีระบบตรวจจับการชนล่วงหน้าการช่วยเบรกฉุกเฉินระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนการจราจรตัดด้านหลัง โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็กความแข็งแรงสูง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน ประสบการณ์การขับนั้นเรียกได้ว่าประทับใจ ตัวรถคล่องตัวกว่าที่คิดการควบคุมแม่นยำการเร่งแซงทำได้ง่ายบนถนนใหญ่และเมื่อออกนอกเมืองก็ยังพร้อมบุกตะลุย ความสมดุลระหว่างความสบายสมรรถนะและความแข็งแกร่งนี่แหละที่ทำให้ Fortuner Modellista แตกต่าง รถรุ่นนี้เหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่ไม่อยากประนีประนอม คนที่ต้องการทั้งความอึดถึกความหรูหราและความสปอร์ตในคันเดียวจะใช้เป็นรถครอบครัวก็ลงตัวจะลุยออฟโรดก็มั่นใจและจะโชว์สไตล์บนถนน